วันนี้เป็นหน้าที่ของมวยไทยพลังใหม่นะครับพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน หกแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ
กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ก็คู่แรกออกสตาร์ท หกโมงเย็นเหมือนเดิมทางช่อง True หมายเลข ยี่สิบสี่ ติดสังเวียนกับเอกชุมพรครับขออนุญาตฝากนะครับ คู่แรกนี่เพชรโนนสัง สามสอง เหิน ห้าสี่ ศิลาเงินเสมอซื่อสัตย์ตั้งอยู่ สิบเอ็ดแปด มังกรขาว ห้าสี่ แสนลักษณ์ สิบเก้า กริปเพน สิบเอ็ดแปด และก็เมืองชัยตั้งอยู่ สิบเก้า ครับคู่แรกเพชรโนนสังเกียรติธงยศนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า ก็ประเภท ฝีมือครับครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ธรรมดาครับ ช่วงหลังฟอร์มไม่ธรรมดาครับกำลังสดกำลังแรงเลยแหละครับส่วนน้ำเงินภูมิพยัคฆ์ปอเปาอิน หนึ่งร้อยสิบห้าเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า นะครับสูงยาว สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับปอดใหญ่ปลายแรง คู่นี้ตั้งเพชรโนนสัง สามสอง ผมชอบเพชรโนนสังอ่ะ ต้นๆมันมีลูกแรงๆนะเพชรโนนสังอ่ะนะครับผมว่าเข้าก่อนได้ลุ้นที่ลูกแรงๆก่อนของเพชรโนนสังครับ คู่ที่สองคู่สองเป็นพันลำสอสมหมายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เมื่อเช้ามา สิบเก้าจุดหนึ่ง ขาดไป ศูนย์จุดเก้า โอ้ขาดเกือบปอนด์เลยรูปร่างดีครับสูงยาวกระดูกรุ่นพี่เข่าบูดุดันได้กระดูกแต่เสียเรื่องของสภาพร่างกาย นะครับส่วนน้ำเงินเหินลูกสวนหนึ่งร้อยยี่สิบตามพิกัดครับฝีมือครับซ้ายดักเตะซ้ายต่อยซ้ายห้าครั้งหลังนี่แพ้อยู่ทีเดียวชนะสี่ครั้งได้เรื่องของสภาพได้เรื่องของทางมวยสดกว่าชอบไปที่เหินลูกสวนนะครับต้นๆผมเชื่อว่าฝีมือทางมวยแข้งซ้ายเนี่ยผมดูว่าแหม เหินน่าจะไปก่อนหน้านะครับไปปลายเขามีเข่าวงในก็ มีตั้งมีป้ายมีขวางเอาไว้คู่นี้ชอบไปที่เหินตั้งอยู่ประมาณ ห้าสี่ ครับส่วนคู่ รองเรทนี่เบียดเลย อ่าคู่รองนี่เรทนี่เบียดเลยเสมออยู่ที่ศิลาเงิน นะครับมุมแดงศิริโชคสอสมหมายครับหนึ่งร้อยสามสิบเมื่อเช้าได้ สามสิบจุดสาม ต้องลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับแต่ต่อยปล้ำตีใน อ่าเข่าได้ฝีมือได้ช่วงหลังๆก็ชกอยู่รายการวันลุมพินีนี่กลับมาห้ายกในรอบเกือบๆจะปีนึงได้นะครับสำหรับศิริโชคส่วนน้ำเงินศิลาเงินลานาวอเตอร์ไซค์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับก็มีหน้าเสือพี่จิมมี่พี่มาร์กัสเบนนี่ให้การสนับสนุนอยู่ครับเข่าครบเครื่อง ข้างหลังก็มี น็อกแมกนัมชนะซันโวและครั้งสุดท้ายก็ไปสะดุดแพ้ น็อกให้กับสตางทองแต่ชกห้ายกสม่ำเสมอกว่านะ นะครับ อืม ชอบไปที่ศิลาเงินนะครับ ดูว่าแรงปลายดีกว่า เบียดไปเรื่อยปั้มรัดฟัดตี นะครับแล้วก็ชกอยู่ห้ายกสม่ำเสมอกว่า ชอบไปที่ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ครับ คู่เอกของรายการช่วงแรกทางหน้าจอช่องทูยี่สิบสี่นะครับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมื่อเช้าชั่งได้ตามพิกัดเลยนะครับเก๋ากว่า ต้องต่อเขาสองปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบสองอยู่ที่แดงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่อยู่ที่น้ำเงิน น้ำเงินหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เมื่อเช้ามา ยี่สิบสามจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับน้ำเงินก็คือเพชรแสนคมสอสมหมาย ก็ ฝีมือครบเครื่องนอกจังหวะสาดแข้ง ได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวานะครับมีลูกลักเตะก้านคอศอกอันตราย วงในก็มีป้ายหน้าขวางหน้า หลักเหลี่ยมความรวดเร็วเนี่ยไม่ธรรมดาส่วนมุมแดงซื่อสัตย์ก็เข่าผสมกับฝีมือนะครับ ก็ครบเครื่องลูกบู๊ลูกสู้ดีเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมศอกอันตรายหมัดขยันต่อยแกร่งแข็งแรง นะครับคู่นี้ คู่นี้ ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ซื่อสัตย์ตั้งอยู่ประมาณ สิบเอ็ด แปด ชอบซื่อสัตย์นะครับ อาจจะช้ากว่าหน่อยแต่ผมชอบลูกขยันออกขยันทำ ลูกแกร่ง ลูกแข็งแรงลูกบู๊ลูกสู้ แล้วก็ธาตุมวยนี่แหละ จังหวะอาจจะเป็นรองหน่อยแต่ธาตุมวยผมดูว่า ซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมเนี่ยจะดูดีกว่า สองปอนด์ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ อืม ไปที่ซื่อสัตย์ มานพมวยไทยยิมมาครับ ดูว่าขยันออกขยันทำกว่าครับชอบลูกแรงๆ ชอบลูกแกร่งๆคู่เอกไปที่ซื่อสัตย์ครับขมวดปมนิดนึงนะครับที่ฝากไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับ คู่แรกนี่ชอบไปที่เพชรโนนสัง คู่สองเหินลูกสวน ดูว่าจังหวะแข้งซ้ายดีกว่าคู่แรกเพชรโนนสังก็น่าเข้าตรงที่ว่ามีลูกแรงๆเข้าก่อนลุ้นก่อน คู่สามชอบศิลาเงินเบียดไปแล้วปล้ำรัดฟัดตีเข่าในแรงปลายต่อเนื่องกับห้ายกมากกว่าสำหรับศิลาเงินและก็คู่เอกปิดท้าย ชอบไปที่ซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมครับ